สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่านะคะ เมื่อวานปุ้ยไปทำงานมานะคะ ก็ไปได้กินคุกกี้นะคะ ที่ห้องทำงานมานะคะ ก็มีเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ ช่วงหน้านี้เขาก็จะทำคุกกี้กันนะคะ เขาก็เอามาฝากนะคะ ที่ทำงานคือมันอร่อยมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะมันก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นคุกกี้กลมๆ แล้วก็เป็นรูปหัวใจสีแดงๆนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ คือมันน่ารักมากเลยนะคะ ปุ้ยก็เลยขี้สงสัยนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ ปุ้ยก็นี่เลยนะคะ เข้าไปดูใน Google มานะคะว่าเขาทำกันยังไงนะคะ ประมาณไหน แต่ว่าระหว่างทางที่จะกลับบ้านมานะคะ ปุ้ยก็ไปเอาน้องหมามานะคะ จากบ้านย่าทวดนะคะ ก็เวลาปุ้ยไปทำงานแล้วก็แฟนปุ้ยเข้ากะเช้า พวกปุ้ยก็จะเอาน้องหมานะคะ ไปไว้กับปู่ทวดกับย่าทวดนะคะ เพราะว่าแกก็อยู่บ้านนะคะ แกก็จะคอยดูน้องหมาให้นะคะ พาน้องหมาออกไปเดินเล่นนะคะ พอปุ้ยเลิกงานเสร็จปุ้ยก็จะไปรับน้องหมานะคะ แล้วทีนี้นะคะก็เลยเล่าให้ย่าทวดฟังนะคะ ว่าเมื่อกี้น่ะไปกินคุกกี้นะคะ อยู่ที่ทำงานมาคือมันอร่อยมากๆเลย แล้วก็เล่ารูปร่างหน้าตามันให้ย่าทวดฟังนะคะ ว่าเขาทำกันยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ รูปร่างมันเป็นยังไง แล้วทีนี้ย่าทวดก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่าเออฉันก็เห็นเหมือนกันในทีวีนะคะ ว่าเขาทำอย่างนี้อย่างนี้คือมันน่ารักมากๆเลย แล้วทีนี้ปุ้ยก็ไปเข้าไปหาใน Google นะคะว่ารูปร่างฟอร์มของมันนะชื่ออะไรนะคะ ให้ย่าทวดเป็นคนบอกนะคะ ปุ้ยก็เข้าไปค้นหาเลยนะคะใน Google นะคะ พอค้นหาเจอปุ๊บนะคะ ปุ้ยก็สั่งภายในตอนนั้นเลยนะคะ คือพอหาเจอใน Google ปุ้ยก็สั่งในเน็ตมาเรียบร้อยนะคะ คือสั่งแล้วของมาเร็วมากๆเลยนะคะ เพิ่งสั่งไปเมื่อวานนะคะ วันนี้ตอนเช้าบ่ายๆนะคะ ของก็มาแล้วนะคะ พอทีนี้ของมาปุ้ยก็ทำแป้งรอเลยนะคะ นี่เลย พอตกเย็นมานะคะ ปุ้ยก็จัดการเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ทำคุกกี้จากฟอร์มที่เราสั่งมาเมื่อวานนะคะ ปุ้ยก็ทำแบบนี้เลยนะคะ แป้งก็จะเป็นแป้งเหมือนที่เราทำไปคุกกี้คราวก่อนนะคะ ที่เป็นรูปหมีรูปอะไรนะคะ แต่ว่าอันนี้คือปุ้ยไปหาสูตรมาใหม่ในเน็ตนะคะ คือพอทำออกมาแล้วนะคะ แป้งมันก็จะนุ่มกว่าอันครั้งที่แล้วที่เราทำนะคะ มันก็จะเป็นแบบนุ่มๆกว่านิดนึง ครั้งที่แล้วมันก็จะออกแบบกรอบๆนิดนึงนะคะ ปุ้ยก็นี่เลยนะคะ จัดการทำกับเด็กๆนะคะ ก็ลูกสาวกับลูกชายปุ้ยก็ชอบทำมากๆเลยนะคะ คือคุกกี้ก็คือเหมือนเขาได้เล่นดินน้ำมันเลยนะคะ พอแป้งมันก็จะออกมาคล้ายๆดินน้ำมันนะคะ แต่ว่ามันก็กินได้นะคะ ปุ้ยก็นี่เลยนะคะ เอามาตักใส่ฟอร์มแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ตักสิก็ล่อๆแป้งนะคะ รีดแป้งให้มันบางๆนะคะ แต่ว่าปุ้ยก็จะไม่บางมากนะคะ เพราะว่าเวลาหยิบออกมาใส่ในถาดเอาไปอบนะคะ คือมันหยิบยากมากๆเลยนะคะ ถ้าบางเกินไปนะ ปุ้ยก็จะหนานิดนึงนะคะ นี่นะคะ ปุ้ยก็จะเอามาแบบนี้นะคะ นี่คือการล่อแป้งหรือว่าการรีดแป้งนะ ปุ้ยก็จะไม่ล่อเยอะหรือว่าไม่ รีดให้มันเยอะเป็นเยอะๆนะคะ ปุ้ยก็จะทำไปแค่ชิ้น2ชิ้นแบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะกดออกมาแบบนี้นะคะ ตรงกลางๆที่เป็นรูปหัวใจนะคะ ปุ้ยก็จะไม่ทิ้งนะคะ ปุ้ยก็จะเอาไปอบแบบนั้นเลยนะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็นคุกกี้เล็กๆ รูปหัวใจนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ คือลูกสาวปุ้ยก็ชอบกินมากๆเลยนะคะ ก็ช่วงนี้คนเยอรมันหรือว่าคนแถวนี้นะคะ เขาก็จะทำคุกกี้กันนะคะแล้วช่วงบ่ายๆเขาก็จะเป็นคุกกี้กับน้ำชานะคะ คือเมื่อวันก่อนไปหาย่าทวดนะคะ แกก็ทำนะคะ คนที่นี่เขาก็ส่วนมากเขาจะทำกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ยังหนุ่มๆสาวๆอยู่อายุยังน้อยๆเขาก็จะไม่ค่อยทำกันนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยนะคะคือตอนอยู่ไทยไม่เคยทำนะคะ ก็คือเคยเห็นแต่ในทีวีหรือไม่งั้นก็เคยแต่ซื้อเขากินนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่นี่นะคะ คือเครื่องไม้เครื่องมือมันครบทุกอย่างเลยนะคะ คือจะทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดเลยนะคะ ก็แค่เข้าไปดูใน Google นะคะ แล้วก็ของที่จะวัตถุดิบที่จะเอามาทำนะคือหาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ที่นี่ปุ้ยก็เลยจัดเลยนะคะ นี่นะคะพอออกมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วความพิเศษของฟอร์มที่ปุ้ยสั่งมาคืออันนี้นะคะ มันจะสามารถใส่ไส้ได้ด้วยนะคะ นี่ปุ้ยก็จะเอาเป็นไส้ช็อกโกแลตไปก่อนนะคะ วันนี้นี่นะคะ ทาช็อกโกแลตแล้วก็เอาข้างบนมาประกบนะคะ ออกมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้มากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ